นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
สังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพ
ขอเชิญทำบุญงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อใหญ่ เชิญเข้าพิธีสวดสะเดาะเคราะห์เสริมมงคลชีวิต คืนวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2567 เวลา 19:19 น.ณ วัดไผ่เลี้ยง ถนนเพชรเกษมซอย 110 และ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
112 แขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขม
.com
กรุงเทพมหานคร โทร 064-279-1188 และ 085-172-7749
เนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานัง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com